สวัสดีครับยินดียินดียินดี สวัสดีครับ วันนี้ <laughs> อะไร
ดีนะ
ยินด
ดีนะ
ี จะเล่นอะไรลูกเล่นของเล่นอะไรครับ
เล่นของเล่นอันนี้
ยินดีจะมาต่อเลโก้นะคะเลโก้ที่เป็นสไลเดอร์นะคะอันนี้จะเป็นชิ้นเล็กๆมีทั้งหมด168ชิ้นด้วยกัน ข้างในมันก็จะประกอบด้วยมีลูกบอลตามนี้เลยตามภาพเดี๋ยวคุณแม่จะทำหน้าที่ต่อนะคะแล้วให้ยินดีเล่น
แก
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะแบบนี้ ลองหยอดดู ยินดียินดีเร็วแม่ต่อเสร็จแล้วยินดีมาเล่นเร็วเอาลูกบอลมาเล่นเร็วครับอ่ะยินดีเริ่มหยอดเลยแม่เริ่มก่อนนะครับอ่ะแม่สีส้ม แข่งกันไงครับใครถึงก่อน
แม่เก่งมากเลยนะ
นี่ให้ยินดีเล่นเพลินๆไปครับผม
เย้เก่งมากเลยอ่ะ
ใครเก่งครับ
ยินดีเก่งอ่ะทำให้มันลงมั่ง
แม่เก่งดิแม่ต่อแม่เป็นคนต่อ
นี่ทำให้มันลงได้เอง
อ่ะเริ่มอ่ะหนึ่งสองสามใช่ครับว้าวหยอดทีเดียวหลายๆลูกเลยให้มันแข่งกันเองเอาเลยครับหยอดเลยวู้ ขอเล่นดู
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ไงมันไม่ได้
เอาอีก ลูกนึงอะไปไหนอะ
ไอ้มันไม่ได้อยู่
ทำไมอะคะ
ไม่ชอบ
<laughs> ยินดีแม่เล่นด้วย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ไม่ต้องเล่นแบบทางนี้
แล้วมันจะสไลด์ไปยังไงอ้าวนี่ยินดีต่อเพิ่มอ่ะ
ต้อง เล่นทาง ใช่เพิ่มสิ ได้ดูนะ เวลามันจะลงแค่ไหน บอกว่าจะตกจากตรงนี้ เย้ จะไปเป็นแม่ไม่ต้องระวังไว้ตรงนี้เริ่มหมุนแล้วก็ลงมาแล้วก็ อันนี้มันก็ต้องลงนะ
ให้แม่เอาไว้ตั้งแต่ตรงไหนหนูบอกแม่ดิ
ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยชนกันเลยเขียวชนะ เอาดูนี้ด้วยดิ แม่จะ
น้องยินดีสนุกกับเลโก้สไลเดอร์มากเลย งั้นวันนี้ยินดีลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องยินดีด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดตามให้น้องยินดีด้วยนะ บ๊ายบายพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ ขอลากัน